กว่าจะมีวันนี้ ฟิล์มรัฐภูมิ อดีตนักร้องสุดฮอตกับชีวิตที่โลดแล่นในวงการ เรียกได้ว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า 19 ปี อดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังที่นอกจากความสามารถทางด้านการร้องเพลง เจ้าตัวยังมีใบหน้าที่หล่อเหลาจนขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของใครหลายคนเลยทีเดียว ฟิล์มนั้นมีชื่อจริงว่ารัฐภูมิโตคงทรัพย์ เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2527 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์สื่อดิจิทัล วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม และปริญญาโท จากคณะบริหารการจัดการ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ก่อนที่ฟิล์มจะก้าวมาเป็นนักร้อง เขาเคยถูกวางตัวให้เป็นนักร้องในวงบอยแบนด์ชื่อ G-Boy ในสังกัด GMM Grammy ร่วมกับเป๊กผลิตโชคและแบงค์พิสิทธิ์มีผลงาน2เพลงด้วยกัน คือเพลงยิ้มยิ้ม และเพลงไม่รู้จะเลือกใคร แต่ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จึงทำให้ถูกยุบวงไป จากนั้นฟิล์มก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัด RS หลังจากก้าวเข้ามาเป็นนักร้องในสังกัด RS ฟิล์มรัฐภูมิก็ได้มีผลงานอัลบั้มเดี่ยวในปีพ.ศ. 2548 ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับเพลง Say Hi จากนั้นก็มีผลงานต่อเนื่องมาถึง 6 อัลบั้มด้วยกัน โดยมีเพลงฮิตอย่างที่ที่เรารักกัน ยากุซ่า เวียง ไม่ได้จีบ และนอกจากนี้ยังมีผลงานที่ได้ featuring กับ JR นักร้องชาวเกาหลีชื่อดังจากวง Brown Eyed Girls ในชื่อเพลงว่า Face to Face อีกด้วยนอกจากจะเป็นนักร้องแล้ว ความสามารถทางด้านการแสดงของฟิล์มรัฐภูมิก็ไม่เป็นรองใคร โดยเขามีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก จากวายบึ้มเชียร์กระหึ่มโลก ตามมาด้วยปล้นนยะ และมีผลงานภาพยนตร์ชื่อดังอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น รักจัง รักนะ 24 ชั่วโมง ซุปเปอร์แหบแสบสะบัด ปล้นนยะ 2 เป็นต้น รวมถึงมีผลงานการแสดงละครมากถึง 28 เรื่อง เช่น หัวใจลัดฟ้า คุณชายลายเล่มเกวียน เสน่ห์นางนิ้ว และในช่วงยุคทองของฟิล์มรัฐภูมิ เขาก็ได้ถูกเสนอให้เข้าชิงรางวัลมากมาย และได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ ฟิล์มรัฐภูมิยังเคยทำธุรกิจ และมีชื่อเป็นกรรมการบริษัทหลายแห่ง แต่ทว่าเมื่อปี 2560 ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เข้าร้องเรียนต่อกองปราบปราม เนื่องจากฟิล์มทำกิจการบริษัทโดยไม่ได้ขออนุญาต จึงถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา โดยศาลตัดสินให้จำคุก 6 เดือน ปรับ 50,000 บาท แต่เจ้าตัวไม่เคยกระทำความผิด และมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง โทษจำคุกจึงให้รอลงอาญา 2 ปี และต้องมารายงานตัว 1 ปี รวมทั้งบำเพ็ญประโยชน์ 24 ชั่วโมง หลังจากรับสารภาพ และในปี 2561 ฟิล์มรัฐภูมิตัดสินใจเดินสายทางการเมือง ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังท้องถิ่นไทย และได้รับเลือกให้เป็นรองโฆษกพรรคต่อมาเขารู้สึกว่าอุดมการณ์ของตัวเองและพรรคไม่ตรงกัน จึงทำให้ฟิล์มตัดสินใจลาออกจากพรรคและสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ในวันที่ 19 สิงหาคม 2562 โดยฟิล์มได้สมัครสมาชิกแบบตลอดชีพ แต่ทว่าหลังจากที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคเพื่อไทย ฟิล์มรัฐภูมิจึงตัดสินใจลาออกตาม และได้เป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย ดำรงตำแหน่งรองโฆษกพรรค ซึ่งในภายหลังฟิล์มรัฐภูมิก็ได้ย้ายพรรคอีกครั้ง โดยปรากฏรายชื่อเป็นหนึ่งในทีมโฆษกของพรรคพลังประชารัฐเข้าสมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตของกรุงเทพมหานคร เขต 22 แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ทั้งนี้เจ้าตัวระบุว่าวงในของพรรคการเมืองรู้จักกันหมด ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใหญ่ท่านไหนจะให้โอกาส ส่วนอุดมการณ์ทางการเมืองของเขาก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง